สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาลัดเลาะหลังเวทีของศิลปินผู้ไทยครับผม พามาเบิ่งความชุลมุนวุ่นวายหลังเวทีครับ เบื้องหลังความสวยงามครับ นี่ก็พระเอกนางเอกครับ เพิ่นกำลังแต่งตัว พามาสำรวจหลังเวที พามาส่อง ทางนี้พระเอกหยังน้อนี่เนาะ พระเอกโจอี้ตัวนี้ โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับพระเอกปาร์ค สวัสดีแฟนคลับหมอลำครับผม สวัสดีแฟนคลับศิลปินผู้ไทยด้วยครับผม แม่นครับ มาเด้อ มาเด้อ สิเล่นแล้วเด้อครับพี่น้อง ฟ้าว
อัดคลิป มาครับ อัดคลิป อัดคลิป
เออ นั่น เอาบ่
<laughs> บ่ได้อะไรจะได้อัดคลิป นี่เป็นคอสตูมครับ เป็นทีมขนครับ เป็นทีมชุดครับ มาทางนี้ก็กำลังแต่งตัวให้กันอยู่ครับทางนี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ แต่งตัวให้กัน ช่วยกัน พาลัดเลาะหลังเวที นี่คุณพ่อวีรพงษ์ครับ เพิ่นกำลังพากันแต่งตัวอยู่ทางนี้ พระเอกนุกเกอร์ พุ้นทางพุ้นพระเอกโอมครับ
ถ่ายคนบ่ได้ตั้งโต
โอ้ย ถ่ายคลิป
ก็ยืนแบบสวยๆ ก็จะโอเค
สวยๆ สวยมาก เลิศ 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 โอ้ย <laughs> คุณน่ะ
มิสแกรนด์ศิลปินผู้ไทย
ทางนี้ก็แต่งตัวนะครับ
คือได้เหล่าขาว
พระเอก อันนี้พระเอกนุกครับผม กำลังสิแต่งตัวครับ
กำลังสิใส่ชุดครับ มาแล้วครับพี่น้อง
พระเอกโอมแต่งตัวแล้ว แล้วพระเอกนุกเกอร์ วงศิลป์พุ้นนะ มีแต่ผู้หล่อๆ พี่น้องเอ้ย ชุดเหลือมภาพอยู่ผู้ใดก็ได้
พี่เอก พี่เอก
พุ้นนะ
พี่เอก
เบื้องหลังครับพี่น้อง เป็นจังซี่ล่ะ พุ้นนะ หลายผู้หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับผม เอ้า โอ้ มันแม่นเอิ้นอ้ายเนาะ ก็เลยง่วง นี่แม่รัตดากาฬสินธุ์ครับ นางเอกรัตดากำลังแต่งตัว ทางพุ้นก็นางเอกน้อยวนิดา พระเอกก๊อตครับ ครับ อันนี้เป็นหม่องผมนั่งนะครับ นี่อยู่มุมนี้ครับ ผมสินั่งอยู่มุมนี้แหละครับ บรรยากาศหลังเวที นี่เป็นหม่องแต่งตัวครับ ก็สิฮกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ดอนกำลังขึ้นหน้า กำลังโบกหน้าครับ พุ้นแล้ว
ไลฟ์สดถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเหรอคะ ทักทายพี่น้องค่ะ
ครับ
ทักทายพี่น้องแฟนเพจของเสียงส้มบันเทิงศิลป์เนาะ
ครับ แม่น
ของพระเอกปาร์ค ณัฐพลค่ะ แม่น เพิ่นไลฟ์สด แม่ไลฟ์สดอยู่คือกัน
เพิ่นกำลังไลฟ์สดแม่ดอนนะ ฝากกันกดแชร์แหน่เด้อ กดติดตามทางเพจนำพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม
ฝากเพจ ฝากเพจเสียงส้มบันเทิงศิลป์แหน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจให้แน่ ยายดอนพาม่วนแฟนเพจ ฝากพี่น้องกดติดตามให้แน่เด้อ เหลือตนเมตตาสงสารตลกเฒ่าเว้าบ่ม่วนแน่เด้อ
เบื้องหลังครับพี่น้อง เบื้องหลังพาลัดเลาะหลังเวทีครับผม บัดนี้ก็สิแต่งตัวเลยนะครับ ฮอดเวลาแสดงแล้วบัดนี้ พี่น้องจั่งถ้าชมบรรยากาศหน้าเวที อันนี้เป็นชุดใหม่ครับพี่น้อง นี่สิใส่มื้อนี้มื้อแรกเลยครับ นี่ชุดใหม่ครับ สิใส่มื้อแรกเลยนี่ แต่ว่าปักข้างหลังบ่ทันแล้วดอก สิใส่มื้อนี้ล่ะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับ คลิปนี้เจอกันครับผม เจอกันคลิปหน้า ฝากกดแชร์ กดติดตามทางแฟนเพจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ